สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็วันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในโปรแกรม BlueStacks 5 นะคะ จะบอกว่าเหตุผลที่ปอเลือกใช้ BlueStacks 5 เพราะว่าเป็น emulator ที่เร็วที่สุดก็ว่าได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่รวมแหล่งเกมมากมายก่ายกองให้เราเนี่ยได้เลือกเล่นเลยนะคะดูดิถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเบื่อแล้วค่ะ เบื่อเล่นเกมในมือถือแล้วอะเบื่อก้มหน้าใช่ไหมก็สามารถเนี่ยมาเล่นในคอมได้แล้วก็มาใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นผ่านในโปรแกรม BlueStacks 5 ได้เลยนะคะ คือแบบคือดีมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าถ้าให้เทียบกับ emulator อื่นนะคะ บอกเลยว่าเร็วกว่าแรงกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่หน่วงเลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะที่ปอเลือกใช้เพราะว่า1เลยค่ะ ลดแรมนะคะทำให้ไม่หน่วงแล้วก็เราเนี่ยเล่นได้อย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะคะ คือแบบปอใช้โปรแกรมนี้เนี่ยมาเนิ่นนานมากๆแล้วนะคะ คือเวลาปอได้งานมาใช่ไหมคะ ปอก็จะเล่นผ่านโปรแกรม BlueStacks 5 มาโดยตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบดีจริงๆนะคะ แล้วก็เสถียรด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ
Yeah.
ปอก็เลือกเกมมาเล่น1เกม ก็คือเกมนี้เลยค่ะ ได้ข่าวว่ากำลังมาแรงเลยนะคะ ก็เราจะมาลองเล่นกันนะคะ จะมาดูความเสถียรแล้วก็ความลื่นไหลของเจ้าโปรแกรม BlueStacks 5 กันดีกว่านะคะผมไปค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะวู้ฮู้มาแล้วคุณครูหัวฟูมาเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของปอเลยก็ว่าได้นะคะทำไมคุณครูต้องคอยดุเด็กก็ราคาไม่ดีเลยนะคะ ไม่ดีเลย เดี๋ยวเจอกันแน่นอน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เราจะมาทำการนะคะ แกล้งคุณครูกันนะคะไปมาแล้ว โอ้ยกำลังตื่นนอนนะคะ แล้วก็หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมา <laughs> คุณครูรู้จักเราน้อยไปซะแล้วสิ ก็ก่อนเล่นนะคะ เราต้องมาตั้งค่าปุ่มกดก่อนนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมากดที่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมปุ๊บ นี่เห็นไหมก็คือเราเนี่ยสามารถตั้งค่าในการกดปุ่มนะคะ คือปอเนี่ยใช้เมาส์แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดเล่นเนาะ แล้วก็จะมาใช้อันนี้เลยครับผม ก็คือการลากนะคะ เห็นไหม ก็คือกด WAD นะคะ คือเดินปกติเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้แค่เจ้าตัวนี้พอเนาะ เพราะว่าเกมมันเล่นง่ายมากๆเลย แล้วก็กด save นะคะ ปึ๊บ โอเคทุกคนคะ ก็คือเขาให้ปอเนี่ยเดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็เราจะเดินมาดูกันเนาะ เราต้องคอยดูที่ด้านจอซ้ายบนนะคะว่าคุณครูกำลังเดินมาข้างบนเห็นไหม ทำการ เราต้องค่อยๆเข้าไปใช่ไหม อ่าฮะ ก็คือเป็นการเดินที่ อ๋อ คือแอบ อ๋อ เอาของ มันคือที่ดักหนู แล้วก็เดินไปนะคะ แล้วไงต่อ แล้วก็ วางไว้ใช่ไหม แล้วก็อ๋อเอาหนังสือพิมพ์ทับไว้ แล้วก็เดินออกมานะคะที่หน้าบ้านนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ
Today is the day I make the front cover of the paper.
อ๋อคือ ว่าวางกับดัก หนูไว้ให้มันหนีบมืออาจารย์ใช่ ไหม
I mean, who else could it be?
หรือเปล่า โอ้โห
Ah! My hand! My hand!
โอ้ยมือของฉันมือของฉัน
Oh, it hurts so bad!
โอ้แม่ฉันเสียใจ
<laughs>
คือง่ายมากคือแบบอย่างง่ายอ่ะทุกคนง่ายมากๆโอเคครับเดี๋ยวปอจะมาลองเล่นต่อนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะไปเรามาเล่นต่อกันดีกว่านะครับ มู
I'm definitely the best chef in the world.
กำลัง กินกำลังถือซีเรียลนะคะอาจารย์ วันนี้ฉันจะกินอาหารเช้านะเพื่อน กำลังท้องว่างเลยน่ะ คือเราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม อ๋อโอเคโอ้แค่นี้เหรอ โหง่ายมากอ๋อครูอยู่ข้างบนเฮ้ย โอ้โห โอ้ยคุณครูวางกับดักงั้นเหรอเฮ้ย โอเค คุณครูบังอาจวางกับดักใส่หนูเหรอคะ แสบไม่เบานะคุณครู นี่เลยวางไว้ แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บเอ้า ปึ๊บ นี่วางไว้นะคะแล้วก็ เปิดประตู ห้องครัวอ๋อนี่ไง อาหารของคุณครูงั้นเหรอ เราจะใส่ นี่เลย มันคืออะไรวะทุกคน มันคือ อะไรก็ไม่รู้มันคือเกลือ
Ah,
เฮ้ยครูมา ครูมา
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
ครูมาครูมา ครูมาครูมาครูมา เฮ้ยครูมา เฮ้ยครูโด
Oh, my foot hurts so bad.
นครูโดน ครูโดนครูโดนเฮ้ยครูมาแล้วครูมาแล้ว เอาละเว้ยคุณครูกำลังจะมากินซีเรียล โอ้โห
Oh, yummy, yummy, yummy.
วิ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 บอกเลยว่าเค็มแน่นอน
Ugh.
เฮ้อ
It tastes so bad.
คุณครูบอกว่าฉันเศร้าจังเลยคือเมื่อกี้นี้เนี่ยปอเนี่ยใส่เกลือเข้าไปในซีเรียลของคุณครูนะคะมันคืออาหารเช้าเนาะทุกคนไปเล่นต่อนะคะ
<laughs>
อันนี้คือทำอะไร
This will always be my favorite.
คะ เฮ้
<laughs> This will always be my.
ย
Oh!
คุณครูกำลังจามอยู่ทุกคน เรารีบไปดีกว่า
Not again.
เฮ้ยคุณครูเหรอคุณครู เฮ้ยเราเจอกับดักเว้ยทุกคน กับดักนั่นเหรอนี่ วางทิ้งไว้ตรงนี้เลยว้ายว้ายว้าย
I will get you now, rat, and skin you alive!
โดนจับได้ยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห โดนจับได้เฉยเลย แล้วเราเจอกันแน่นอน แล้วคุณครูจะได้รู้จัก oporcony นะคะทุกคน เฮ้ยครูวางกับดักว่ะเฮ้ย วางกับดักนั้นเหรอเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม นี่เลยเอาไปเลยเราขึ้นไปที่ชั้นบนกันดีกว่านะคะ พี่ครูไหนวะ คุณครูอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้คือแบบ มีหลายห้องมากอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยกรรไกร กรรไกรเหรอ ก็มันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่า เรา ทิ้งก่อนแล้วกันนะ ครูไหนวะ อยู่ข้างล่างโดนไหม เฮ้ยครู เฮ้ยขึ้นมา เฮ้ยเขาขึ้นมาข้างบนแล้วไงวะ ไปแล้วเดินอ้อมแล้วเดินอ้อมแล้วเดินอ้อม เฮ้ย เฮ้ย เขาจะไปไหน เขากำลังจะไปไหนนะ เราต้องเดินอ้อมไป คุณครูอย่าเพิ่งเห็นหนูนะคะคุณครูเรารีบไปดีกว่า เรารีบไปดีกว่า ห้องนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง นี่แน่เปิดทีวีแม่มเลย ปิดประตู ปิดประตู แล้วก็ ค้อนเหรอ เอาเขาไปทำไมวะอ๋อ เอาไปทุบเหรอ ทุบทีวีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ครูมา นี่แน่ ทุบทีวีพังเลย เอาล่ะครับทุกคนเรามาดูว่าคุณครูจะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเขากลับมาเนี่ยทีวีของเขาเนี่ยมันถูกทุบแตกเลยนะคะ กลับไปดูทีวีดีกว่านะอุ๊ย อะไรนะ เฮ้ย อ๋อ
No! What happened to my TV?
ใครทำแบบนี้เนี่ย
My favorite show was about to start.
คุณครูร้องไห้ ก็คือเราเนี่ยมาทำให้ทีวีของคุณครูเนี่ยมันพังนะคะทุกคนเป็นยังไงล่ะเด็กแสบคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่เบาใช่ไหมเลยคะคุณครูค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยากให้ปอมาเล่นต่อนะคะก็ต้องอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ปอกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะ BlueStacks 5 นะคะเป็นโปรแกรมที่รวมแหล่งเกมทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ เสถียรนะคะ FPS สูงแล้วก็โหลดง่ายนะคะ แล้วก็แถมลดแรมในคอมของเราด้วยนะคะทำให้คอมเนี่ยไม่หน่วงแล้วก็ไม่ทำงานหนักนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมในมือถือบนคอมแล้วก็ผ่านเมาส์คีย์บอร์ดนะคะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน